5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที
ครั้งแรกกับงาน Mission to the Moon Forum 2023 Work Life Improvement พัฒนาทักษะชีวิตและการทำงานในวันนี้ให้ดีกว่าเดิม Presented by Liberator อีเวนท์ที่จะพาทุกคนไปรับแรงบันดาลใจ เรียนรู้ทักษะแห่งการพัฒนาตัวเอง สู่ความสำเร็จในแบบของคุณ พบกับรวิศ หาญอุตสาหะ ธนาเทียนอัจฉริยะ จรีพรจารุกรสกุล สราวุธเฮงสวัสดิ์สรกล อดุลยานนท์และ speaker อีกมากมายใน 9 session 4 เวิร์กช็อปที่คัดสรรเนื้อหามาเพื่อคนทำงานโดยเฉพาะ พบกันวันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคมนี้ ที่ 3 ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์สามารถซื้อบัตรร่วมงานได้แล้ววันนี้ทาง Zip Event
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้บทความจาก Neramitra Reddy นะฮะ บอกว่า บทความชื่อ How to Accomplish 2 Hours What Most Usually Do in Entire Day นะฮะ อันนี้ผมเชื่อเรื่องนี้มากเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณมีแผนการการทำงานที่แบบเจ๋งจริงๆนะ คุณสามารถใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยทำในสิ่งที่คนคนอื่นเขาต้องใช้เวลาทำทั้งวันได้นะครับ มันมีหลายขั้นตอนนะครับ step 0นะฮะเขาเรียกว่าให้หา snap trigger snap trigger เนี่ยคืออะไรก็ได้จะเป็นบวกพลังบวกก็ได้พลังลบก็ได้ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเริ่มทำอะไรบางอย่างนะครับ จริงๆ พลังบวกอาจจะดีกว่าพลังลบแต่ว่าใช้ได้หมดนะฮะ snap trigger นี่เป็นอะไรเช่นนะครับ สมมติคุณวิดพื้น 50 ทีอย่างเงี้ยเป็น snap trigger นะครับแต่มันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ ความโมโห นะฮะความกลัว ความต้องการแก้แค้นนะครับ แรงบันดาลใจ ความรักนะครับ ความปรารถนา inspiration ambition ต่างๆ คือจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะมันเป็นแค่ trigger อย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งมันมีเยอะมากๆเลยนะฮะไอ้ snap trigger เนี่ยนะครับสำหรับเรา ถ้าเรารู้จักว่าอันไหนมัน work สำหรับเราเนี่ย อันเนี้ยเป็น step ที่0นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี snap trigger อยู่ตอนนี้คุณสามารถ manufacture snap trigger ได้ สามารถสร้าง snap trigger ขึ้นมาได้ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับ snap trigger คือการออกกำลังกาย นะครับ คือการออกกำลังกายแบบค่อนข้างหนัก และใช้เวลาสั้น อันนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ หนักและสั้นนะครับ HIIT พวกนี้เป็น snap trigger ที่ดีนะครับ step เมื่อกี้ step 0ใช่ไหม step ที่1นะครับ คุณต้อง มีความเขาเรียกว่าตัดสิ่งรบกวนแบบสุดๆ สุดๆนะครับ เราอะโฟกัสได้ประมาณ 23-25 นาทีเท่านั้นต่อหนึ่งรอบของการโฟกัส เพราะฉะนั้นการตัดสิ่งรบกวนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เปิดโทรศัพท์เอาเป็น คือถ้าโหดสุดๆ คือเปิด Airplane Mode ไปเลย ซึ่งบางทีผมก็ทำนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ขนาดนั้นก็เปิด Do Not Disturb ก็ได้นะครับ ถ้าคุณมีหูฟังตัดเสียงดีมาก ถ้าบริษัทคุณมีสิ่งที่เรียกว่า อะไรนะ ตู้โทรศัพท์นะฮะ phone booth นะครับ อันนี้ก็ไปนั่งในนั้นก็ดีนะครับ ถ้าคุณมีห้องส่วนตัวก็ดีนะฮะ แล้วก็เคลียร์โต๊ะของคุณเนี่ยให้มันมีของน้อยที่สุดนะครับ ใช้เว็บไซต์ที่เอาไว้บล็อก พวกโซเชียลมีเดียต่างๆ ปิด notification ทุกอย่างเลยนะครับ Line เลย อีเมลนะครับMicrosoft Teams นะครับ มีเว็บไซต์นึงที่ชื่อว่า Cold Turkey Blocker นะฮะนี่ไว้สำหรับนักเขียนนะฮะนักเขียนใช้กันเยอะนะครับ จนกว่าคุณจะทำตามเวลาที่คุณกำหนดไว้แล้วเนี่ย มันจะไม่ให้คุณเปิดอะไรเลยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเอาโทรศัพท์ไปไว้ที่อื่นนะฮะแล้วอีกอันหนึ่งที่คนค่อยบางทีไม่ค่อยได้นึกถึงคือ มีแก้วน้ำอยู่ใกล้มือเสมอ เพราะบางทีเนี่ยเวลามันเราเสียสมาธิถ้าเกิดเรารู้สึก dehydrate นะครับ step ที่ 2 คือ ทำงานแบบ sniper คือเจาะไปเลยว่าตรงไหนเป็นเรื่องสำคัญ ยิงให้ถูกจุดอย่าวนไปวนมาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าคุณวันนี้ต้องทำงาน ในการทำ report สักอันหนึ่ง คุณยังไม่รู้ว่าคุณมีข้อมูลพอหรือยังสิ่งแรกที่ต้องทำคือ research ก่อนทำ research ไว้ก่อนอย่าเพิ่งเริ่มเขียนอะไรทั้งนั้นนะครับ research เสร็จ ค่อยเริ่มลงมือเขียนนะครับ เขียนเสร็จค่อยตรวจอย่าทำกลับไปกลับมา เวลาเราทำกลับไปกลับมา เราต้องใช้สติในการเริ่มโฟกัสใหม่ ซึ่งมันเสียพลังงานมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ใช้ระบบการ bullet journal เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมาก นะฮะ อีกอันหนึ่งนะครับ คือ พอคุณรู้สึกว่า ทำไปแล้วมันเหนื่อย มันชักเหนื่อยเนี่ย การพักสำคัญมาก ถ้าคุณต้องการจะ high performance ระดับนี้นะฮะ การพักเนี่ย จะเป็นสิ่งที่กำหนดว่าคุณจะ high performance ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าจะเอาแบบสุดๆเลยเนี่ยนะฮะในนี้เขาเขียนไว้นะครับว่า สมมุติว่าคุณทำแบบ Pomodoro นะ 25 พัก 5 หรือว่าไม่ว่าจะเป็น 40 พัก 10 อะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอ้ช่วงที่พักเนี่ยดีที่สุดเลยเนี่ยนะครับ คือนั่งสมาธิคุณถ้าคุณจะเอาแบบ peak เลยนะ คือถ้าเกิดคุณจะทำงาน 2 ชั่วโมงให้เสร็จใน volume ที่คนอื่นเขาทำกันทั้งวันเนี่ยนะฮะ มันก็จะต้องโหดแบบนี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ที่เขาบอกว่า ทำงานวันละ4 ชั่วโมง เราได้งานเท่ากับคนทำงาน ปกติทั้งวันเนี่ยนะฮะเป็นไปได้จริงๆ ถ้าคุณทำแบบนี้แล้วมีวินัยกับมันนะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือว่ามี blueprint เสมอนะฮะเวลาจะทำงานเนี่ยมันต้องมี blueprint นะครับคุณจะต้องวางไว้เลยว่า 10 นาทีแรกคุณจะทำอะไร 30 นาทีแรกต่อไปจะทำอะไร อีก 10 นาทีจะทำอะไร พักตอนไหนนะครับ แล้วคุณจะสามารถทำงานที่คนใช้เวลาทำทั้งวันนะเสร็จตั้งแต่ก่อนเที่ยงนะฮะอันนี้ผม ทำประจำเลยนะ จริงๆจะบอกว่า แล้วเวลาที่เหลือนะคุณจะไปทำอย่างอื่นได้ไง คือคุณอยากอ่านหนังสือ คุณอยากจะไปฟิตเนส คุณอยากจะไป ดูหนังอะไรก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่าคุณทำงานเสร็จแล้วนะครับ ยุคนี้เนี่ยนะฮะจะบอกว่ามันมีตัวช่วยในการทำงานให้เราเร็วขึ้นเนี่ยเยอะมากจริงๆนะครับใครที่ไม่ใช้เนี่ยถือว่าน่าเสียดายมาก แล้วผมจะบอกว่า ยกตัวอย่างเช่นเรื่อง AI เนี่ยนะฮะคนยังใช้น้อยมากนะจนถึงทุกวันนี้ทั้งที่มันเป็นโอ้โหคนก็พูดกันเยอะมากเนี่ยวันนี้ผมประชุมกับทีมอ่ะแล้วก็ต้องเรียนตรงๆว่าตกใจ ว่าแบบเฮ้ยยังมีคนไม่ใช้ AI เยอะขนาดนี้เลยเหรอ นะฮะเพราะว่ามันช่วยทำอะไรได้เยอะมากจริงๆเลยเนี่ยนะฮะผมก็แบบ แอบแปลกใจนิดๆแต่ก็โอเคหวังว่ามันจะดีขึ้น ในเร็ววันนี้นะครับแต่ว่า ตอนนี้ผมบอกเลย productivity tools เนี่ย มันอยู่ในจุดที่ทำให้คนที่ใช้กับไม่ใช้เนี่ยความแตกต่างกันนี่ระดับ super human เลยนะอันนี้บอกตามตรงนะฮะ ใครที่ใช้อาจจะเข้าใจ ใช้เถอะนะครับมันมี tools เยอะมากจริงๆขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ 5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที